สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เจอเจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยก็แล้วกันนะครับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝาก กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ทันท่วงทีเนาะ วันนี้เป็น คลิปสรุป สองตัวบนสามตัวบนแล้วกันนะครับเพราะว่า จริงๆสูตรสิบหน่วยบนสูตรเด่นบนแล้วก็สูตร หลักสิบหลักหน่วยก็มีอีกเยอะนะครับแต่ลงให้ไม่ทันนะครับแต่ว่าแอดจะนำ คัดสรรเฉพาะสูตรที่ คิดว่าน่าจะโอเคที่สุดนะครับมาให้ สมาชิกนะครับเพราะว่า ก็คัดสรรเป็นพิเศษนะครับจะมาหรือไม่มาก็ต้อง อ รอติดตามกันแล้วกันนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลัง ไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไปนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มาสรุปสามตัวบนสองตัวบนให้นะครับเทียบชนหนึ่งร้อยสิบหน่วยแล้วก็เด่นบนนะ แล้วก็สองตัวล่างอ่าแล้วรอคลิปหน้าแล้วกันนะครับสองตัวล่างสรุปเนาะก็มาสรุปสามตัวบนให้ก่อนนะครับ เรามาเท้าความดู ก่อนหน้านี้ก่อนแล้วกันนะครับ อืม เด่นบน ที่ลงคลิปก่อนหน้านี้นะใครยังจำได้อยู่ อ่ะเด่นบนมีอะไรบ้างนะครับที่เราจับไว้นะ สูตรเด่นบนก็ไล่ทำลายดู นะครับเพิ่มเติมมาอีกสูตรหนึ่งนะ จริงๆจะมีเจ็ดสูตรแต่ว่าเพิ่มมาอีกแปดสูตรเห็นว่าตัวเลขมันน้อยก็เลยนำมา แต่ตัวจับก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะก็มีแปดมีเก้ามีสอง เดินยี่สิบเจ็ดงวดนี้ ถ้าถ้ามาต่อนะครับ จับชุดไว้สี่ชุดนะก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ อ่าก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงห้าสองหนึ่งอันนี้เป็นชุดโต๊ดห้าสองแปด สองแปดหกแล้วก็สี่แปดหกเนาะ สี่ชุดนี้ไม่คิดอะไรมากก็ ลองนำไปพิจารณาดู ทีนี้ก็มาดู หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเทียบชนว่าสี่ชุดนี้จะเหลือสักกี่ชุดนะครับที่จะได้เน้นนะครับ หรือจะไม่เหลือเลยนะครับก็มาดูกัน มาดู หลักร้อยกันก่อนอ่าตัวเลขอาจจะเขียนไม่ค่อยสวยเนาะเพราะว่าแอดก็รีบๆนะครับเขียน ปากกาตัวเล็กนะครับก็พยายามจะซูมให้ หลักร้อยนะครับใช้สามสูตรนะครับคัดเด่นจริงๆมีหลายสูตรแต่ว่าคัดเด่น อ่าคัดเด่น ที่เดินพอประมาณเนาะ สักสิบเจ็ด สิบแปดงวดยี่สิบงวดอะไรประมาณนี้นะครับสูตรเดินยาวๆก็มีแต่ว่า รู้สึกว่ามัน บางทียาวไปก็เดี๋ยวค่อย เอามาคัดเฟ้นอีกทีนึงนะครับแต่ว่าสรุปแล้วก็ตัวเลข หลักร้อย วิธีการคำนวณดูตามนี้เลยนะ บวกสองคงที่ได้สูตรแรกได้เจ็ด เก้า สอง สาม ห้านะครับ สูตรที่สองเดินสิบ หกงวดสิบเจ็ดงวดนี้เนาะตัวเลขแค่สี่ตัวนะเจ็ด สอง สี่ ห้า อ่างวดอ่าสูตรที่สาม เดินพอๆกันเทียบชนแล้วชนสามตัวนะสำหรับสองสูตรนี้แต่ว่าถ้ามา ชนกับสูตรนี้เดินยาวกว่าตัวเลขเยอะกว่าก็ อาจจะเหลืออยู่แค่สองตัวนะครับเจ็ดกับห้านะครับสำหรับหลักร้อยเนาะเทียบชน มีเจ็ดมีเจ็ดมีเจ็ดมีห้ามีห้ามีห้าเนาะ สี่ก็ชนสองสูตรนะใครชอบสองก็สองสูตรนะ ใครชอบ อ่าประมาณนี้ อ่าก็ทำตามสูตรก็ได้เจ็ดกับห้าหลักร้อยมาดูหลักสิบ หลักสิบสามสูตรเช่นกันเดินก็สูตรนี้ยี่สิบหกงวดนี้สูตรนี้เดินยาวหน่อยสามสิบงวดนี้อันนี้ยี่สิบห้างวด อ่า แต่ตัวเดินยาวๆเนี่ย ตัวเลขแค่ห้าตัว นะเออน่าสนใจคือสูตรนี้ อ่าส่วน เดิน ไม่ถึงเดินสั้นกว่าตรงนี้ก็ตัวเลขหกตัวเนาะอ่าแต่เทียบชนแล้วก็เหลือสองตัวเหมือนกันนะครับนี่เหลือแปดกับหนึ่งเนาะ ใครชอบเลขแปดใครชอบเลขหนึ่งก็นำไปวิเคราะห์ดู นะครับเนี่ยสูตรตามนี้เลย นะ เทียบชนสามสูตรได้ชนที่แปดกับหนึ่งหลักสิบนะครับ มาดูหลักหน่วยกันเลยนะครับ หลักหน่วยนี้ชน อ่าสามตัวนะครับถ้าใช้สามสูตรนี้นะแต่ว่า แอดมีหลักหน่วยเพียบเลยนะ หลักหน่วยเยอะที่สุด บอกกันก่อนว่าชนที่สอง ถ้าใช้ทั้งหมดทั้ง เจ็ดแปดสูตรเนี่ยชนที่เลขสองนะครับแต่ว่า มันโอกาสที่จะ อ่าถ้ามาก็ดีไปนะครับแต่ถ้าไม่มาก็มันก็หาตัวแปรนะครับก็เลยต้องคัดสรรสูตรที่ น่าสนใจมาให้นะครับให้เน้นไปที่สองนะ ถ้าใครชอบวิ่งรูดก็ รูดสองแล้วกันงวดนี้นะครับ เน้นไปที่หลักหน่วยนะครับหลักสิบหลักหน่วยได้รูดสองแต่เน้นที่หลักหน่วยนะ ถ้าใช้สามสูตรนี้นะครับขอให้มาแล้วกันเนาะเดินที่ยี่สิบแปดงวดยี่สิบเก้างวดนี้เนาะสูตรนี้ ก็สูตรนี้เป็นสูตรไฮไลท์สูงสุดแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า สูตรนี้ก็หก แปด ศูนย์ สอง สี่ ห้าอ่า สูตรนี้ก็แปด สอง สี่ ห้านะครับเดิน ยี่สิบงวดนี้พอๆกันนะสูตรนี้สองสูตรนี้เนาะ อ่ามาคัด แปด สอง สี่นะแปด สอง สี่ อ่านี่แปด สอง สี่ชนสามตัวแปด สอง สี่อ่า จับชุดนะครับเรามาจับชุด สรุปกันเลย อ่าสรุปให้ วี ไอ พี ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นะครับส่วน ตัวเลข กลุ่ม วี ไอ พี ต้องการอยากเรียนรู้สูตรก็ พูดคุยทักทายกันเข้ามาได้นะครับ สมัครรายปีนะครับ สรุปหลักร้อยห้ากับเจ็ดหลักสิบหนึ่งกับแปดหลักหน่วยสอง สี่ แปดเนาะ จับชุดสองตัวบนนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปดนะครับ แปด สอง แปด สี่ แปด แปดนะอาจะเบิ้ลไหมงวดนี้ ก็ไม่แน่นะแต่ว่าถ้าคัดเน้นที่สุดก็คือหนึ่ง สองกับแปด สอง นะครับหนึ่ง สอง แปด สองนะครับ น่าสนใจ อันนี้จะจะยังไม่วงให้เนาะ ใครชอบชุดไหนเมื่อจับสามตัวจะได้ สิบสองชุดนะครับตรงๆนะ สามตัวตรงๆก็สิบสองชุดตรง ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง แปดอ่าใครชอบสองชอบแปด อ่าก็ดูเอา ห้า แปด สอง ห้า แปด สี่ ห้า แปด แปด เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด สอง เจ็ด แปด สี่แล้วก็เจ็ด แปด แปดนะ อ่าก็ถ้าพูดในเรื่องของตัวเลขเบิ้ลเนี่ย ก็หลายงวดแล้วเนาะ หลายงวดแล้วที่ยังไม่มานะครับ จะมางวดนี้ไหมก็ไม่แน่นะครับถ้าล้มกระดานก็คือเบิ้ลมานี่ก็ หงายท้องทั้งหลายสำนักนะพูดถึงถ้ามาเบิ้ลเนาะอ่ะก็กันการไว้แล้วกันนะครับ ที่มีห้าแปดแปด แล้วก็เจ็ดแปดแปดนะครับสิบสองชุดถือว่า ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ อ่าเพราะว่าเป็นชุดตรงนะครับไม่ใช่เป็นชุดโต๊ดนะเป็นชุดตรง ทีนี้ถ้ามาเทียบกับเลขเด่นของเราเหลือกี่ชุดอ่า เมื่อสักครู่ ถ้ามองในตรงนี้ เทียบชนจะเหลืออยู่ นี่สองชุดนี้อ่าที่เน้นเหมือนเดิม อ่านี่เห็นไหม อ่า ห้าหนึ่งสอง ห้าแปดสอง นะครับเพราะฉะนั้น ก็ วงให้แล้วกัน ที่น่าสนใจนะ แต่จะมาหรือไม่มาก็ต้องใช้วิจารณญาณ ของแต่ละท่านนะครับถ้ามาก็ดีไปนะครับ ถ้าไม่มาก็ต้อง ทำใจอย่างว่าเนาะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่มีใครรู้ตัวเลขจะมาตัวไหน หลายๆท่านบอกให้เฟ้นให้เน้นวงให้หน่อยก็วงให้แล้ว ถ้าสูตรไม่พลาดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สามตัวบนสองตัวบนในงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคม หกห้า นะครับ ขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนวันนี้สวัสดีทุกท่าน สวัสดีครับ